สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการ Sport Wow คนกีฬาล่าฝันในวันนี้นะครับเรายังคงอยู่กับเรื่องราวของน้องวิวเยาวภาบุรพลชัยนะครับที่จริงปัจจุบันนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งบทบาทไปแล้วนะครับกับการเป็นภรรยาที่น่ารักของสามี แล้วก็เป็นคุณแม่ที่ยอดเยี่ยมของลูกชาย อีกไม่กี่เดือน หลังจากนี้น้องวาตะกำลังจะมีน้องสาวอีกคนหนึ่งแล้วนะครับชีวิตที่อบอุ่นของน้องวิวในปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรเราไปติดตามดูในวันนี้ครับ
มองให้ไกลแล้วไปให้ถึงแล้วก็ ตั้งใจซ้อมให้ดีที่สุด เวลาที่เราท้อเราก็คิดว่าเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปอย่างนั้นอะคือถ้าเป็นคนนี้โอเคเลยอะแบบว่าเขาต้องดูแลเราได้อะทั้งชีวิตแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ตอนช่วงปี 2008 นะคะก่อนที่จะคัดไป โอลิมปิกที่ประเทศจีนก็ วิวมีปัญหาอาการบาดเจ็บเรื้อรังที่ข้อเท้ามาหลายปีละ ทีนี้พอถึงช่วงนั้นเนี่ยมันเหมือนกับแบบเหมือนจุดที่มันเหมือนแบบจะไม่ไหวแล้วอะ ก็เลยไปตรวจอย่างละเอียด พบว่าเส้นเอ็นที่ข้อเท้าขาด ก็เลยต้องผ่าตัดแล้วก็ต้องเลิกเล่นไปตรงนั้นก็เลยเป็นจุด เป็นช่วงสุดท้ายของการเล่นเทควันโดเป็นการคัดตัวไปโอลิมปิกที่ประเทศจีนนะคะช่วงนั้น ก็มันมาจากหลายๆส่วนนะคะมันเหมือนเป็นการพิสูจน์ตัวเองของเราด้วยสิ่งหนึ่งก็คือเป็นแรงผลักดันภายในตัวเราเองด้วยส่วนหนึ่งที่อยากจะพิสูจน์ตัวเองว่าเราทำได้ อีกส่วนหนึ่งก็จะมาจากครอบครัว ก็คืออยากให้ คุณพ่อคุณแม่เขามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอยากให้เขาสบายอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ อยากสร้างชื่อเสียงให้ประเทศชาติ ตรงนี้แล้วก็เป็นเป้าหมายที่วิวตั้งไว้มันก็เลยเวลาที่เราท้อเวลาเรานึกถึงเป้าหมายเราสิ่งที่เราอยากจะให้มันเป็นอย่างเงี้ยก็จะ พยายามผลักดันตัวเองให้ไปต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือวิวจะเป็นคนที่แบบมองไปไกลๆอะมองไปเหมือนอะไรที่แบบ คนเขาจะบอกว่าเหมือนไม่ค่อยได้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมองให้ไกลแล้วไปให้ถึงแล้วก็ ตั้งใจซ้อมให้ดีที่สุด เวลาที่เราท้อเราก็คิดว่า เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปอย่างนั้นอะเราก็ทำให้เราแบบ แบบ เข้าใจมันมากขึ้นเราก็มีเหมือนแบบจุดยึดว่าเดี๋ยวความเหนื่อยนี้มันก็จะจบลงนะเดี๋ยวมันก็จะสิ้นสุดลงมันไม่ใช่ว่าอยู่ไปตลอดมันจะยิ่งทำให้เราแบบดาวลงดาวลงอย่างเงี้ยค่ะพยายามคิดถึงตอนที่มันสำเร็จแล้วหรือแบบ เลิกซ้อมแล้วหรือตอนได้รับรางวัลแล้วมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราแบบหายเหนื่อยได้ ค่ะ อย่างฟันดาบก็คือก็มีเพื่อนที่รู้จักกันหลายๆคนอย่างเงี้ยก็เขาก็จะชอบบอกว่าเนี่ยลองมาเล่นดูสิสนุกนะเนี่ยสเต็ปเท้าจากเทควันโดมาเนี่ยเดี๋ยวไปเล่นฟันดาบแล้วมันแบบมัน work มันอะไรอย่างเงี้ยวิวก็เลยไปเข้าชมรมอะค่ะที่ มหาวิทยาลัยตอนนั้นก็เข้าชมรมแล้วก็ลองไปแข่งขันก็สนุกดีอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งด้านกีฬาค่ะ มันคนละแบบ ความสะใจมันคนละอย่างกันอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นกีฬาต่อสู้ที่แบบอย่างเทควันโดมันก็จะเหมือนถึงเนื้อถึงตัวมากกว่าแต่อย่างฟันดาบมันต้องมีอุปกรณ์ มาเกี่ยวเยอะอย่างเงี้ย ก็จะอีกคนละสไตล์อะค่ะ ก็เคยนะ จริงๆเคยเหมือนติดเป็นตัวแทนประเทศไทยด้วยอะแบบ อยู่อันดับ4ของประเทศอะไรเงี้ย เล่นประมาณปีคือมันไม่มีคนไม่ใช่ว่าอย่าบอกว่าเก่ง คนเล่นน้อยคืออุปกรณ์มันก็แพงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ด้วยความที่เราเหมือนถึกๆด้วยไงคือเหมือนแบบเราเคยซ้อมหนักๆมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งอะแต่มันยากนะมันไม่ง่ายนะฟันดาบอะ เพราะว่าอย่างถ้าเป็นตัวแทนทีมชาติอย่างเงี้ยไปแข่งระดับสากลที่แบบมีทั้งโลกอย่างเงี้ยมันก็ยากพอยุโรปเขาก็เก่งเขาแบบ แล้วฟันดาบมันเป็นเหมือนแบบ ของเราหุ่นแค่ไหนก็แค่นั้นนะแต่ฝรั่งมันยาวอะช่วงแทงก็ยาวอะไรอย่างเงี้ยมันก็เกี่ยวเหมือนกันอะบางที ยากยากฟันดาบไม่ง่ายหรอก คือเพื่อนชักชวนไงมันเหมือนแบบเอ้ยลองดูดิลองเนี่ยมันก็เลยเหมือนแบบเอ้ยตื่นเต้นลองเล่นดูอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบว่า เอ้ยมันก็ดีนะ มันก็ใช้ได้จริงๆสเต็ปเท้าจากเทควันโดอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบว่าเรื่องเทคนิคมือเนี่ยเราจะอ่อนแต่ถ้าเรื่องขาเนี่ยเราจะเร็วอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้ไปได้ไงเหมือนกันนะตอนแรก มันเหมือนแบบ โชคชะตาลิขิตมั้งไม่รู้สิอยู่ดีๆวันหนึ่งก็มีโทรศัพท์ลึกลับจากชายคนหนึ่งโทรมาบอกว่า เป็นแนะนำตัวว่ารู้จักกับนายกสมาคมเทควันโดนะผมชื่อนี้นะนะนะ พอดีเนี่ยผมอยู่พรรคนี้นี่นี่นี่อยากจะชักชวนมาเนี่ยอย่างนี้ เกี่ยวกับการเมืองลงเลือกตั้งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พูดเล่าให้ฟังว่าเนี่ยกีฬาเกี่ยวข้องกับการเมืองอะไรยังไงอย่างเงี้ยได้รู้จักคนที่เขาแบบหลากหลายอาชีพแล้วก็ ค่อนข้างที่เขาจะแบบกว้างขวางอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราเหมือนแบบได้คุยได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์อย่างเงี้ยค่ะก็เลยตัดสินใจว่าก็ลองดูอะไรเงี้ยก็ถือเป็นโอกาสที่ดีซึ่งตอนนี้วิวก็เป็นรองโฆษกพรรคอยู่ การมีลูกทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นได้กว่าเดิมเยอะเสียสละได้มากกว่าเดิมให้ได้มากกว่าเดิม